สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดรายละเอียดเลื่อนเปิดเทอมยืดยาวเป็น 1 มิถุนายน 64 วันที่ 17 เมษายนนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่าวันที่ 19 เมษายนเตรียมหารือกับนายสุพัฒน์จำปาทองปลัดสธ.และนายอัมพรพินัสสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อประเมินสถานการณ์เปิดปิดภาคเรียนปีการศึกษา 2564 เบื้องต้นจะมีการประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคระบาดจนถึงวันที่ 30 เมษายนว่าจะสามารถเปิดเรียนในเดือนพฤษภาคมได้หรือไม่หากไม่สามารถเปิดได้ก็อาจจะต้องยืดระยะเวลาไปจนถึงวันที่ 1 มิถุนายนหรือแต่ละพื้นที่จะมีกระบวนการรองรับอย่างไรซึ่งตรงนี้ต้องนำข้อมูลที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานรวบรวมไว้มาพิจารณาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนตัดสินใจโดยทั้งหมดจะยึดประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียนเป็นสำคัญการหารือครั้งนี้จะรับฟังข้อเสนอและเสียงสะท้อนปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมาจากทุกฝ่ายโดยเฉพาะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลโรงเรียนรวมถึงคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในฐานะเจ้าของพื้นที่เข้ามามีส่วนในการตัดสินใจเพราะรู้บริบทการเรียนการสอนในแต่ละพื้นที่ดีทั้งนี้ส่วนตัวเข้าใจว่าการแพร่ระบาดครั้งที่ผ่านมาทำให้หลายคนกังวลในเรื่องการเรียนออนไลน์ทั่วประเทศแต่ครั้งนี้อาจไม่จำเป็นต้องเรียนออนไลน์ทุกแห่งเพราะเท่าที่ดูบางโรงเรียนมีความพร้อมสามารถบริหารจัดการเรียนแบบเว้นระยะห่างตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดได้ส่วนโรงเรียนใดที่ไม่มีความพร้อมเรียนในที่ตั้งก็ให้เรียนออนไลน์ต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ